กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูโลกของ Better on Bedrock กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันผมต้องบอกไว้ก่อนว่า Better on Bedrock เขามีเวอร์ชันฟรีด้วยนะครับผมเป็นของผู้สร้างเขาทำแจกเองนะ ไม่ใช่ตัวเถื่อนนะฮะอันนี้ของผู้สร้างเขาทำมาแจกเอง ซึ่งถ้าใครชอบก็ไปสนับสนุนในตลาดได้ หรือถ้าใครแบบไม่มั่นใจว่ามันดีหรือเปล่า ก็มาลองโหลดฟรีก่อนได้ฮะแต่เวลามีอัปเดตอะไรใหม่อ่ะในตลาดก็จะได้อัปเดตก่อนประมาณ 2 อาทิตย์ประมาณนี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วเวอร์ชันฟรีก็จะถูกอัปเดตตามมาอยู่ดีฮะอย่างอันเนี้ยก็เป็นเวอร์ชัน1.1.2 คือเป็นเวอร์ชันเดียวกับตลาดแล้วนะครับผมโอเค นี่คือของที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับผม ก็มาโหลดฟรีกันได้ แต่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปสนับสนุนฮะแค่นั้นเอง ส่วนตัวผมนั้นซื้อมาแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีสร้างโลกกันนี่ วิธีสร้างโลกก็อย่างนี้เลยฮะโอเค แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยน seed ได้นะใครอยากได้ seed อะไรหน้าตาแบบไหนก็ใส่ไปได้นะครับผมเนี่ยใส่ไปเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เผื่อคนสงสัยนะ มันสามารถใช้ร่วมกับไอตัว Action and Stuff ได้ด้วยนะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวผมเปิด Action and Stuff แป๊บ โอเค แล้วก็เปิดภาษาไทยด้วยเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแหละไหนๆก็เข้ามาหน้าดีแหละ โอเค วิธีการใช้งานก็คือให้เราเลื่อน Action and Stuff ลงไปข้างล่างสุดนะฮะ อย่าให้มันขึ้นไปเหนือกว่า Resource Pack ของ Add-on นะ โอเค นี่เลื่อนลงไปข้างล่างสุดอย่างนี้เลย โอเค เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็สามารถสร้างโลกได้เลย นี่ครับ โอเคฮะ พอเราเข้าโลกมาแล้วก็อย่างที่เห็นเลย ตอนนี้เป็นแอนิเมชันของ Action and Stuff เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ใช้ร่วมกันได้แจ่มฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู quest กันฮะ นี่คือภารกิจหลัก ก่อนจะไปดู quest เดี๋ยวผมพาไปดู setting ก่อน นี่ฮะ ตั้งค่า อันแรกอันนี้คือเปิดศพนะ เวลาเราตายมันจะมีศพอยู่ใช่ไหมฮะ ถ้าปิดก็จะไม่มีศพ ถ้าเปิดก็จะมีศพ ส่วนอันนี้เป็นข้อความขึ้นบนจอ นี่ฮะ เห็นข้อความขึ้นอยู่กลางจอไหมฮะ เนี่ยมาให้เบิร์ดเครื่องมือที่ถูกต้องก็คือใช้ขวานตัดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราปิดไปมันก็จะไม่ขึ้นมาฮะ เห็นไหม ปิดไปก็คือจะหายไปเลย ถ้าใครรู้สึกว่ารำคาญก็ปิดไปก็ได้นะ ส่วนถ้าใครรู้สึกว่าแบบเฮ้ยได้ใช้อยู่ก็เปิดไปฮะ เพราะมันโชว์เลือดด้วยนะเอาจริง และส่วนอันนี้คือเสียงบรรยากาศฮะ ถ้าใครไม่ชอบเสียงบรรยากาศก็ปิดไปก็ได้ ส่วนอันนี้คือพวกหมอกที่อยู่ใน biome The End นะ ถ้าใครอยากได้หมอกก็เปิดไว้นะใน The End นะแต่ถ้าใครไม่อยากก็ปิดเป็นค่าเดิมๆก็ได้เพราะค่าเดิมๆเขาก็ปิดไว้ฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำ quest กันละกัน quest แรกก็คือ quest ตัดไม้นะ เก็บท่อนซุง3ชิ้น โอเค เก็บท่อนซุง3ชิ้น โอเค เก็บมาแล้ว3ชิ้นไหนดู quest สิปลดหรือยัง ภารกิจหลัก ปลดล็อกแล้วอ้าวเรายังไม่ได้กดเริ่มภารกิจ โอ้เซ็งเลยอ๋อ ก็คือเราเก็บมาแล้วก็เท่ากับว่าภารกิจก็เสร็จเลยถ้าเรากดเริ่มภารกิจโอเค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  เข้าใจตรงกันนะครับผมแล้วก็ quest ต่อไปคือยุคหิน อันนี้ก็ให้เก็บหินทั้งหมด14ก้อนนะครับผมเริ่มภารกิจไว้ก่อนเลยละกันไปเดี๋ยวเราครับนี่ครับเดี๋ยวเราครับโต๊ะครับไว้ก่อนนะโอเค แล้วก็ปลด <laughs> ล็อก achievement อย่างนี้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวดูซิของที่ครับได้ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็นี่ pickaxe ไปเราไปขุดหิน14ก้อนกัน เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี่มันขึ้น quest มาเหรอ เอ๊ะทำไมมันขึ้น quest อะ quest เราเสร็จแล้วเหรอมันบอก14ก้อนนะแต่เมื่อกี้นี้ขึ้นปลดล็อกอ๋อ เหมือน achievement กับ ไอ้นี่ achievement กับภารกิจมันแยกกันนะฮะนี่เริ่มเก็บหินก้อนแรกก็จะปลดล็อก achievement นะพวก achievement จะไม่ได้รับรางวัลนะครับผมโอเคตอนแรกผมก็งงว่าเอ้ยทำไมมันขึ้นสำเร็จไปเดี๋ยวเราเก็บให้ครบ14ก้อนกัน โอเคภารกิจสำเร็จแล้วนะครับผมครบ14ก้อนแล้วไหนดูซิ นี่ฮะภารกิจ ยุคหินรับรางวัล พรึบได้เป็นคบเพลิงมานะครับผมแล้วก็ต่อไปอัปเกรดอุปกรณ์ให้เป็นหินนะนี่อัปเกรดอุปกรณ์ไม้ให้เป็นอุปกรณ์หินแล้วก็ไปที่โต๊ะ craft เหมือนเดิมนะแล้วก็นี่ครับแล้วก็อัปเกรดพรึบ ก็ปลดล็อกอย่างนี้เลยจริงๆวิธีทำ quest ก็ไม่ได้ยากหรอกฮะวิธีทำ quest มันก็ quest เหมือนคิดซะว่ามันคือ tutorial นะค่อยๆสอนเราเล่นนะผมว่ามันก็ดีนะเนี่ยเหมือนมีคนจับมือสอนเล่นเลยฮะโอเคเลยใช้ได้ฮะโอเคครับผมสำหรับระบบ quest ก็ผมเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวพาไปดูสถานที่กันอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะก่อนจะไปดูตัวม็อบอะฮะป่ะเดี๋ยวเราไปบินดูกันสักหน่อยฮะว่ามี structure อะไรโผล่ขึ้นมาไหมโอเค ไหนดูสิ บินมาสักพักหนึ่งแล้วก็ เหมือนจะยังไม่เจอนะ มันเกิดยากเหรอหรือยังไงอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะมันดูเกิดน้อยจังอ่ะหรือเขาปรับให้มันเกิดยากนะ เพราะถ้าเทียบกับ RL ที่เปิดให้ดูไปก่อนหน้านี้คือ RL มันเกิดเยอะเกินไปฮะ ส่วนอันนี้ก็รู้สึกว่ามันจะเกิดแบบ ผมยังไม่เจอเลยนะ <laughs> ดูดิผมบินมาสักพักหนึ่งแล้วนะโอ้ นั่นอะไรอ่ะ โอ้โหสูงเด่นเป็นสง่า โอ้โห เด่นเลยฮะโอ้มันสูงไปไหนเนี่ยโอ้โหสูงขึ้นไปนู่นอ๋อบันไดต้องปีนบันไดขึ้นมาแล้วเนี่ย แต่ดูดีมากเลยฮะ แต่ข้างบนมีอะไรอ่ะ มีอะไรให้ loot อ๋อ นี่ไงกล่อง โอเค มีหนังสือ enchant แล้วก็มีน้ำตาแห่ง Enderman น้ำตา Enderman แล้วก็ดาบหินถ่าน หมวกหนัง โอ้ มี enchant มาให้แล้วด้วยนะ โอเค นี่ครับ แล้วก็ชุดเหล็ก จอบเพชร โอ้ เสื้อโซ่ สตูเห็ด แล้วก็ขวดน้ำผึ้ง โอเค อันนี้คือแบบผมบินมาไกลมากเลยอะ่ะ กว่าจะเจอ structure หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวลองหาอีก structure หนึ่งแล้วกัน นั่นฮะ เจออีกอันหนึ่งแล้วโอ้อันนี้ก็ตึกสูงหุย เนี่ยพอเจอติดกันมันก็เจอติดกันนะ แต่พอไม่เจอเลยอ่ะ ผมวิ่งมาเป็นพันบล็อกอ่ะ จากเมื่อกี้เนี้ย คือมันไม่เจอเลยฮะ พอบทจะเจอก็เจอแบบนี้เลย อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้ dungeon นี่ โอเคไหนดูของหน่อยดิ มีอะไรให้ loot เล่นบ้างเนี่ย แถวนี้ นี่หนังสือ กระดาษ แล้วก็ที่แต่งลาย มีขวด XP ด้วย แล้วก็รูนพื้นฐาน ก็ของทั่วไปฮะ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ นี่ดาบทองแดง โอเค มีอะไรอีกไหมหรือสุดแล้ว อ๋อ มีทางขึ้นอีก โอเค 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 ไปดูสิ ห้องหนังสือนะ โอเค แล้วก็อีกอันนึงอยู่ไหน นั่นนั่นนั่นอาคารนั้น ไปดูหน่อยแล้วกัน แล้วก็ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ได้พาไปดูใน The End นะครับผม อุ้ย อะไรครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยว อันนี้คือบั๊กหรือเปล่า ไม่ใช่บั๊กเนี่ย อาคารมันขาดฮะมัน spawn ไม่ครบฮะ อาคารมันขาดครึ่งหรืออาคารมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ผมไม่แน่ใจนะ โอเค นี่ครับ พวกของที่ drop แต่ละชั้น อู้ อะไรเนี่ย อ๋อ โต๊ะทำแผนที่ โอเค เห็น texture มันแปลกๆแล้ว แอบงง นี่ครับ เกาะลาย กอง โอ้โห อันนี้มัน dungeon ทั้งชั้นเลยนี่ นี่ครับ แต่ละชั้น มี emerald ด้วย แล้วก็ขึ้นไปชั้นต่อไป โอ้ เริ่มมีอะไรแปลกๆเยอะขึ้น โอ้ นี่ฮะ มีที่ drop item มาด้วย นี่ครับ ของที่ drop เฮ้ย ค่อนข้างจะดีเลยนะ อาคารนี้ โอเค นี่ชั้นต่อไปมีอะไรไหม ไม่มี มีเครื่องยิงอะไรก็ไม่รู้อะ ไปดูสิ สุดแล้ว นี่คือชั้นสุดท้ายนะฮะ อันนี้คือบล็อกอะไร เพชร อ๋อ มีเพชรให้ขุดด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็นี่ทอง ก็ของดีอยู่นะ แต่ผมคิดว่ามอนเนี่ย ม็อบที่เกิดน่าจะสู้ยากอยู่อะแต่ทำไมมันไม่ยอมเกิดเนี่ย หรือเพราะผมอยู่ใน game mode มันก็เลยไม่ยอมเกิดเหรอ อ่ะ ปิด game mode ดูดิ โอเค มันไม่ยอมเกิดเพราะผมอยู่ใน game mode นะครับผม โอเค ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ยอมเกิดที่ว่า bug <laughs> โอเคฮะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวม็อบกันฮะ โอเค ก่อนจะไปดูพวกม็อบ เดี๋ยวเรามาดูพวกชุดเกราะก่อนแล้วกันนะ นี่ครับก็จะมีพวกชุดเกราะทองแดงแต่ เอาจริงๆมันก็คือชุดเกราะปกติเนี่ยแหละฮะ นี่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษนะ อันนี้ โอเค แล้วก็อันเนี้ยเนี่ยถึงตรงเนี้ยถึงชุดเกราะ Caustic Knight เนี่ย มันจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษนะฮะ แต่ค่าความถึกมันจะเท่ากับชุดเกราะ Nether เลย นี่ครับ เห็นไหม นี่ประมาณนี้ แล้วก็ไอ้พวกนี้จะเริ่มมีเอฟเฟกต์พิเศษขึ้นมาแล้วนะครับผม นี่ครับพวกชุด Shulker เนี่ย พวกนี้จะมีเอฟเฟกต์ก็คือเวลาเราใส่อ่ะจะทำให้ Enderman และ Shulker สงบลง ก็คือเราจะไม่โดน Enderman ตีนะครับ เอาไว้ใส่ไป The End นั่นเองฮะ นี่ครับหน้าตาชุด เอ้ย แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องใส่เต็มชุดหรือเปล่านะ หรือใส่แค่ชิ้นเดียวก็ได้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องนี้เหมือนกัน โอเค แล้วก็ต่อไป อุ้ย ไม่ใช่ผิดกล่อง ต่อไปจะเป็นชุด Stardust ฮะ ชุด Stardust จะเพิ่มเอฟเฟกต์เสริมเนี่ย อันเนี้ยเขาบอกว่าเมื่อใส่ครบชุดจะได้เอฟเฟกต์เสริมนะ แต่ชุดอันเนี้ยไม่มีบอก ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันใส่แค่ชิ้นเดียวก็ได้หรือเปล่านะ โอเค นี่ครับ เอฟเฟกต์เสริมก็คือเพิ่มเลือดกับทนทานนะ เพิ่มเลือดมาอีก6หลอดโอ้เยอะอยู่นะ เพิ่มเลือด6หลอด แล้วก็ต่อไปจะเป็นของตกแต่งนะครับผมอันนี้ คือของตกแต่ง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอกดเปิดให้ดูก่อน นี่หมวกเห็ด เอ้ย อันนี้ใส่ไม่ได้หรอ อ๋อ เดี๋ยวอันนี้คือวางพื้นได้ โอเค แล้วก็อันนี้ อ๋อ มันเป็นพวกของตกแต่งอะฮะ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์พิเศษอะไรนะ จากที่ดูก็คือไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษอะไรฮะ และต่อไปก็เป็นกระเป๋านะครับผม กระเป๋าจะมี 3 ขนาดนะ กระเป๋าทั่วไป กระเป๋าขนาดกลาง และกระเป๋าขนาดใหญ่ฮะ ซึ่งผมชอบกระเป๋าตรงที่ว่าเวลาเรากดเปิดเนี่ย มันสามารถเปิดขึ้นมาจากมือเราได้เลยฮะ แจ่มมาก แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอหยิบของมาเป็นตัวอย่าง test แป๊บ แล้วก็หยิบเปิดขึ้นมา เนี่ยมันเปิดจากตรงมือเราได้เลยนะฮะ เห็นปะ เนี่ยฮะ เปิดจากตรงมือได้เลยคือเยี่ยมไปเลยฮะ แล้วก็กระเป๋าใหญ่ก็จะมีช่องที่เยอะขึ้น นี่เห็นไหมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆฮะ ค่อนข้างแจ่มนะ ถ้าเราโยนไปล่ะ อันนี้คือผมสงสัยนะ ถ้าเราโยนแล้วเก็บใหม่มันจะบั๊กหรือเปล่า ยังอยู่ยังอยู่ โอเค โยนแล้วเก็บใหม่ของยังอยู่นะครับผม ตอนแรกคิดว่าจะบั๊กหายไปซะแล้ว นี่ นี่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครบเยี่ยมไปเลยฮะ แล้วก็สุดท้ายก็คือรองเท้าอันนี้นะครับผม อันนี้เป็นรองเท้าที่สามารถเดินเหยียบในพื้นที่ว่างของ The End ได้ฮะไปเดี๋ยวผมพาไปใช้ให้ดูดีกว่า โอเค ไป The End กัน โอเคมา The End แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเอาไอ้ชุดนี้มาลองด้วยเลยแล้วกันผมอยากรู้ว่าจำเป็นต้องใส่ครบเซตไหมหรือว่าใส่แค่นี้ได้เลยแล้วก็ไปลองรองเท้ากันนะเดี๋ยวปีนขึ้นไปก่อน โอ้มา Enderman จ้องหน้าแป๊บ เอ้ยไม่ช่วยเลย โอ้โหคิดว่าจะช่วยให้ตายเถอะ นี่ฮะ โอ้โหนี่โอเคไปเดี๋ยวไปลอง test กันฮะคือที่ผมบอกว่ามันเดินในพื้นที่ว่างก็คือนี่ฮะ ถ้าเนี่ยอย่างไอ้ตรงเนี้ยคือไม่มีพื้นที่ว่างใช่ไหมเวลาเรากระโดดลงไปก็คือยังเจ็บอยู่นะ เราต้องหาพื้นที่ว่างนี่อย่างนี้ <laughs> โอเคเอาใหม่เรามาเริ่มกันใหม่นะครับผมนี่คือไม่มีพื้นที่ว่างเห็นไหมมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ถ้าเป็นพื้นที่ว่างอย่างเงี้ย นี่มันสามารถเดินเหยียบได้ฮะ แต่ ก็ต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวผมให้ดูนะเมื่อเราขึ้นมาสูงๆเนี่ยแล้วเนี่ยอย่างไอ้ตรงเนี้ยไม่มีพื้นที่ว่างเราก็จะตกลงมาเจ็บอยู่ดีนะฮะก็ต้องระวังกันด้วยโอ้เอาจริงๆนะ ใช้งานแอบค่อนข้างยากยืนเฉยๆไม่ได้นะยืนเฉยๆร่วงนะฮะอ้าวไม่ร่วงดิตอนแรกบอกคิดว่ายืนเฉยๆจะร่วงโอเคโอเคเนี่ยข้างหน้านี้ไม่ใช่พื้นที่ว่างนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูพอเดินไปปุ๊บมันก็จะร่วงลงมาอย่างนี้เลย คือมันใช้ได้แค่กับพื้นที่ว่างๆอย่างเงี้ย เนี่ย ต้องใช้แบบระวังมากๆเลยฮะไม่ใช่ใช้สุ่มสี่สุ่มห้านะคือเวลาจะเดินเราก็ต้องดูบล็อกด้วยฮะเนี่ยอย่างอันเนี้ยคือมีบล็อกอยู่ข้างหน้าเราก็เดินอ้อมไปนิดนึงแต่เวลาเราอันนี้เราหมอบลงไปได้ไหมอ่ะแป๊บนึงนะเราหมอบลงไปไม่ได้ใช่ไหม โอเคเหมือนจะหมอบลงไปไม่ได้ด้วยอ่ะ มีแต่กระโดดขึ้นด้วยนะกระโดดขึ้นไปสูงเรื่อยๆด้วยฮะ หมอบไปเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเห็นไหม คือข้างล่างอ่ะถ้ามันมีบล็อกเมื่อไหร่ร่วงเมื่อนั้นเลยโอ้โหคือแบบใช้งานยากจริงๆนะแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูอาวุธนะครับผมอาวุธอันนี้ก็เป็นอาวุธปกตินะเนี่ยมันแทบไม่ได้ต่างจากเดิมเลยนะฮะไม่ได้มีผลในการตัดต้นไม้ทั้งต้นหรืออะไรอย่างนี้นะเพราะว่าผลในการตัดต้นไม้ทั้งต้นมันอยู่ที่สมุด enchant จากไอตัว Goblin Trade อะฮะอันนี้มันก็เลยเป็นเหมือนพวกอาวุธธรรมดาซะส่วนใหญ่แต่ damage ก็ตามที่เห็นเลยฮะ เห็นไหม damage ก็คือจะค่อยๆแรงขึ้นแรงสุดคืออันนี้ฮะดาบ Nether ฮะอันนี้ไม่ใช่ดาบ Nether อันเก่านะอันนี้เป็นดาบ Nether ที่ตีแล้วติดไฟด้วยนะครับผม คือโหดมากอันเนี้ย damage 13 แถมตีแล้วติดไฟอีกต่างหากแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหอกฮะอันนี้คือของที่เขาเพิ่มมาใหม่นะเป็นหอก นี่โอ้อ๋อปาได้โอเค แต่ปาแรงแค่ไหนอะไหนต้องลองดิ ปาไม่โดนนะ อ้าว <laughs> โอ้ปาโดนยากมากเลย เอ้ยมันหนีไปแล้ว นี่ฮะกว่าจะโดนโอ้โห damage เบาเบาเบาหยองเชียแนะนำว่าตีแบบธรรมดาดีกว่า <laughs> ตีแบบธรรมดาน่าจะแรงกว่านะเนี่ยเห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บเดียวตายแล้วฮะคือตีธรรมดาดีกว่าฮะไปแล้วก็สุดท้ายจะเป็นพวกคาถานะครับผมพวกคาถานี้สามารถซื้อและก็ craft ได้ด้วยโอเคเริ่มจากคาถาแรกเป็นคาถาพื้นฐานนะครับผมกดปุ่มคลิกเพื่อใช้งานและก็กดย่อตัวคลิกเพื่อใช้พลังโจมตีเสริมได้เอ้ยมีย่อตัวด้วยคลิกค้างใช้งานอ๋อ กระทานี้ทำให้ลอยตัวและถ้าเรากดย่อตัวล่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอรอ cooldown ก่อนหรือไม่ต้องรอ มันต่างอะไรจากเมื่อกี้เนี่ย อ๋อยิงอุ้ยยิงเป็นลูกระเบิดโอเค อ๋อแรงอยู่เดี๋ยวขอลองใหม่ ยิงเป็นลูกระเบิดอย่างนั้นเหรอ กดหมอบยิง ไม่เห็นระเบิดเลย อ๋อต้องอยู่ไกลๆหน่อยแต่มันเป็นแค่เอฟเฟกต์เฉยๆปะเนี่ย จะว่ายังไงดี มันธรรมดากว่าที่คิดฮะโอเคแล้วก็ต่อไปเป็นกระทาเปลวไฟ กดคลิกค้างไว้เพื่อใช้งาน นี่พ่นไฟ แต่ทำไมเอฟเฟกต์มันดูแบบดูไม่ค่อยรุนแรงอะ แป๊บหนึ่ง นี่ครับ อู้ย พอกดใช้ skill แล้วแรงมากมันเป็นอุกกาบาตตกลงมาเดี๋ยวขอรอ cooldown ใหม่ก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ โอ้โดนเราด้วยโอเคแล้วก็ต่อไปเป็นกระทาน้ำแข็งนะครับผมต้องรอ cooldown อ่ะ นี่กระทาน้ำเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้นี้มันมีน้ำแข็งอยู่บนหัวเราด้วยนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอถอยออกมาก่อน ปื๊ดนี่ฮะเห็นน้ำแข็งไหมอยู่บนหัวเราแล้วก็ปาได้ปรึม <laughs> โอเคแล้วกดหมอบใช้ล่ะกดหมอบ ไม่ต่างกันเลยฮะอ๋อคือกระทาน้ำแข็งไม่มีให้กดหมอบแล้วใช้โอเคผมลืมอ่านเองอะแล้วก็ต่อไปเป็นกระทาเฟนเดอร์ฮะกระทาเฟนเดอร์แป๊บนึงขอเรียกม็อบก่อนกระทาเฟนเดอร์ นี่ มันปาเป็นลูกไฟวิญญาณนะโอ้แต่ cooldown นานนาน cooldown นานสุดยอดเลยแต่ผมขอรอ cooldown แป๊บ นี่ฮะเฮ้ย damage เบาจังอะทำไมผมรู้สึกว่า damage มันเบาเบา นี่ฮะ มันตีหมู่อ่ะแต่ damage ก็ต้องบางทีอ่ะบางตัวมันไม่ตายนะเมื่อกี้เนี้ยและต่อไปก็จะเป็นม็อบต่างๆใน add-on ตัวนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้สู้ให้ดูนะครับผมแค่ให้ดูว่ามีม็อบอะไรบ้างนะเริ่มจากอันแรกก็จะเป็นที่เอาไว้ trade ฮะก็คือนี่พวกกอบบิน ก็สามารถเอาพวกเพชรหรือพวกแบบเนี่ยของมาแลกได้นะครับผมนี่ครับมีสมุด enchant ด้วยนะอย่างอันนี้เป็นไอ้สมุดที่เอาไว้ช่วยเวลาเราขุดแร่มันจะขุดแบบหลายก้อนพร้อมกันฮะโอเคอุ้ย โต๊ะใจหมดเลย นี่ฮะมีแร่แปลกๆด้วยนะฝนตกเดี๋ยวขอปิดฝนแป๊บโอเคปิดฝนแล้วไปเดี๋ยวเราไปดู NPC ตัวอื่นกันบ้างฮะไม่ใช่สิม็อบตัวอื่นโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันฮะตัวแรกเป็นมูด แล้วก็แกะเขาแกะภูเขาฮะ หมานรกฮะเหมือนจะไม่โจมตีกันเองด้วยนะแล้วก็โคเกอร์อุ้ยตัวอะไรเนี่ยโคเกอร์ โอเคครับแล้วก็กวาง นี่ครับกวาง โกเลม นี่ฮะโกเลมแล้วก็แรคคูน นี่โอ้ตัวอะไรแปลกๆเยอะเหมือนกันนะอันนี้น่าจะมาจาก The End นะฮะไอตัวม่วงๆเนี่ย โอเคแล้วก็แกะฮะแกะลายจุดไปดูกันต่อนี่ครับฟาแลบ โอ้เดี๋ยวนะเหมือนยุงยักษ์เลย เฮ้ยมีเสียงด้วย มีเสียงบิน โอเคตัวต่อไปอุ้ยตัวมันเริ่มเลย โอ้ยกระลอก แล้วก็วิญญาณไฟฮะ โอ้ย แมงมุมเหรอหน้าตาเหมือนแมงมุมเลยนะ โอเคแล้วก็นกพิราบอะมีนกพิราบซะด้วยไหนดูดิหน้าตานกพิราบ โอเค แล้วก็นกกระจอก โอ้มีหลายสีด้วยนะ เจ๋งเจ๋งเจ๋งแล้วก็นกแคนทูทูแคนสิแหมแคนทูแล้วก็นกคู่ฮะนี่นกคู่ไปแล้วก็ไปกันต่อฮะโอ้ตัวดูดิ warp ได้ด้วยเฮ้ยบอสเหรอ mini boss เหรอมีหลอดเลือดด้วยฮะ โอเค mini boss นั่นน่ะ อ่ะแล้วก็ไปต่อฮะพ่อมด trade ได้ไหมอ้าวพ่อมด trade ได้นะครับผมตอนแรกผมคิดว่าจะ trade ไม่ได้ซะอีกมีกระทาด้วยนะเห็นไหม โอเค แล้วก็นี่ครับอ้าวตัวเมื่อกี้นี้เลยนี่ <laughs> เฮ้ยโอ้ยอันนี้แพ้แสงแดดฮะ อ๋อแมงมุมจิ้งจอก แมงมุมจิ้งจอกมันนำมารวมกันได้ยังไงเนี่ย แล้วก็ Enderman อุ้ย mini boss นี่ โอเค แล้วก็ตัวเห็ดแล้วก็ mini boss อีกตัวหนึ่งฮะ โอเคนี่ครับ นี่หน้าตาประมาณนี้นะครับผมโอ้โหหลอดเลือดขึ้นเกลื่อนเลยตอนนี้แล้วก็ไปกันต่อนะครับผมนี่ โอเคไปเร็วๆหน่อยนะ อันนี้น่าจะมาจาก The End นะ นี่ครับ โอเคนี่ประมาณนี้ครับโอ้ยปลาหมึกเอ้ยเดี๋ยวนะมันเดินมันบอกได้ด้วยดอกแตกตอกแตกตอกแตกตอกแตก ดูดิ ตอกแตกตอกแตกตอกแตกและต่อไปก็เป็นบอสแล้วนะครับผมตัวแรกนี่ฮะ Villager นี่ Enchant Aegis ฮะ แล้วก็ตัวต่อไป Feather แล้วก็ตัวต่อไป Pyroclast แล้วก็ตัวต่อไปนี่ฮะ Wither ซามูไรอุ้ยซามูไร Wither เหรอเนี่ย นี่ฮะบอสมีทั้งหมด5ตัวตามนี้เลยฮะโอ้เท่อยู่นะและก็สุดท้ายไอ้สูตรที่ใช้ craft ดวงตาน่ะมันเปลี่ยนไปนะครับผมก็คือต้องฆ่าบอสทั้งหมด5ตัวและก็เอามารวมกับไอ้ไข่มุก Ender เก่าและก็จะได้เป็นดวงตาทั้งหมด16อันเพื่อเอาไปเปิดประตูไป The End นะครับผมคือไป The End ตอนนี้เขาเปลี่ยนสูตรครับไม่ได้ไปง่ายเหมือนเดิมนะครับโอเคผมสำหรับโลกของ Better on Bedrock ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมส่วนภาษาไทยอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับยังไงถ้าอยากโหลดก็ไปโหลดกันได้นะครับผมโอเคผมยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมและก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย